สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มามามากินข้าวน้ำกันจ้า
เปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วพี่น้องมากินข้างริมบึงหนองสมอ ผู้พามันมาได้จ้า มาได้พี่น้อง เป็นไง มีอ่อมหอย แก้วปลาแดกบองสุก
อืม อืม
เอ่อปิ้งหมู ปูหมิง <laughs> ไก่ทอดทำไมล่ะจ้ะ มันคนมาแล้ว ดีเนาะเขาไปจอดฟังบนนี้ว่าจ้ะ โอ้ย ไปหนองผู้ผามัน อืม สะเดาหวาน แย่อันอันมัดออกให้แย่นะ ค่อยเก็บง่าย
นี่นั่นขายอันนั้นมาอีกแล้ว
ไปไหม
อืม
เออ เอาน้ำเป๊ปซี่มาลูก แก้วหนึง
พวกจ้ะ
มาเด้อพี่เฒ่า
มามาเอาเป๊ปซี่อัน เป๊ปซี่อันนั้นอันนึงแก้วนึงผมนี่เอาน้ำยัง
ของโน
ผมว่าแม่นเป๊ปซี่ไหมยังก็สไปร์ไหม
ของโนเอาน้ำเขียวจ้า
<laughs>
วัยรุ่นหลายหลายเต็ม
อ่าเอาลูกชิ้นทอดบ่ หึ
อันนี้ก็กินด้วย
เอาได้บ่
เอาหรือเปล่า ลูกชิ้นอันนั้นจ้ะ
อืมลูกชิ้นอันอันแม่เต้าหู้นะ เต้าหู้ปลาไหม
เอาจากมา เอาลูกชิ้นเต้าหู้น้ำจักซีใหม่แล้วจ้ะ
เต้าหู้ปลา
แบนหรือว่าลูกเต๋า
เอาอันลูกเต๋า
ลูกเต๋า อ่ะสดแฟนอ่ะ โอ้ม
เอาดูไก่พวด
ีกระดึกโทษโทษโทษแม่ลงไปบักเลิกเลยมั้ง
นึกไปหยัง
ไม่มา จ้า
อ่าเดี๋ยว
ของหนูเอาน้ำเขียวด้วยจ้า
สไปจะสไป
เกี่ยวเบิดแล้ว
ดึงอ่ะนั่น
น้ำสไปพี่น้อง
แย่ง แย่งหัว
พี่น้องออมบักหอย
เอามาเอามาเห็นไม่เห็น
อืมเน่าตัวน่ะ โอ้เสียกอง แม่ใหญ่บักหอยเน่าเขามาออม
มาอยู่เฮือนเท่านี้นะคะหอยจูบ
อยู่ไส
หอยขัว นี่สองถุง
ผู้ใดมาให้
ไอ้ที่ซื้อ
น่าได้ทิชชู่มาเนี่ย
ไม่กินอะไร นี่
นี่แห้งแรงมาเลย อืมแก้วสุกแบบแล้ว
หมูปิ้ง ถั่วแห้งก็มี อืมงามแท้ ลาดเลยจ้า ไม่เอาออกมาโซ่เลยเนี่ย
นะ
ข้าวต้ม
เพิ่นสิอักกินผู้เดียว
บ่ละ
ลองปากแล้ว
ยายนางเรามาขายหันสมอ
อ้าวคือเขา
ได้แล้วค่ะรวมแล้วเป็นสี่สิบบาทค่ะ
น้ำเขียวหนูเด้อน้ำเขียว
อ๋อน้ำเขียวด้วยไหมคะไม่ได้กินน้ำเขียว
เอาว่ามีจานให้หรือ
จานเพิ่มอีกห้าบาทจ้า
ใส่ เอาใส่ใส่ถุงก็ได้สิได้
เอาจานก็ได้
อันนี้ก็คือเก่าตัว ยายนางเอ้ย
ไปน้ำน้ำบากระดาษที่สุด เขาก็เล่นตุ่มอีก เดี๋ยวอ่างมากเลย
ไม่ ค้างไว้โดนรถ
เป็นหกสิบบาทนะคะ ขอบคุณ ค่ะ
เอามา มันบ่มักมันเอามันออกก่อน มันเอื้อมันสุกคนหลาย
วันพฤหัสว่าแต่
มื้อนี้แล้วมันพฤหัส มื้ออื่นมันศุกร์
อืมมันเป็นคนหลายเด้อ
อืม
น่าอาหารหมากิน
เด้อแม่นางเอ้ย ยังเราก็ให้แต่ว่าจะเห็น
แม่มาบ่จะมาแม่ถ่ายในรถ
<laughs> แล้วเป็นหยังก็บ่ลงมาแล้วค่ะ
มารู้จักเด้อ
รู้จักอยู่ นั่งเลย กินหลายใจยาก
ทำนี่เท่มันนี่ เท่ทำไม่ได้ ใช้ถุงมันหน่อย
อืมรถคันนั้นบ่มาหาเราอีก
รถหลายเขาจะมาเล่นบึงกันพี่น้อง มาแล้ว ไปไปนะเอ้า คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า <clears throat>